สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ ได้รับเกียรติจากน้องเต้เต้ครับได้มาขับรถแทน
เต้เต้ไปไหนเต้เต้ไปไหน
เต้เต้ลา พักร้อน2 วันครับ เป็นกรรมที่เพื่อนมันสร้างไว้ เต้เต้ก็เลยตามมาหลอกหลอน เพื่อนและน้องมัน <laughs> แล้วสวยแล้วครับเมื่อเนี่ย เขาหากระฮอดปักต้องใช้เองเพราะว่าแล่นไปซื้ออะไร ให้รถบัสครับรถบัสยังขึ้นเขาปักไม่ได้เลย
แล่นหาบักไรนะ
เรียนอยู่หาอยู่เป็นชั่วโมงเป็นวันอาทิตย์เนาะ โอ้ เพราะว่าถ้าบ่มีเขาก็บ่เหลือไผ่แม้มัน ต้องซอยให้ถึงที่สุดกันนะ
ช่วยกัน
เราต้องไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังใช่ไหม
ถ้ายางรั่วนี่ไม่ได้หายากเลยนะ
โอ้ร้านยางเนี่ยเยอะ
ว่ามี
กับร้านแอร์
มันมีสิทธิ์ปะ
นะ
มีสิทธิ์ปะ
โอ้ย เสียปาก
ถ้าไปร้านเคยไปแล้วก็ปะนาน
24 ชั่วโมง
ใช่ใช่
โอ้ผมไม่ทำงานแล้วพี่เร่งให้ผมหน่อยได้ไหม ขึ้นรถผิดคันแล้วว่ะ
พี่เล่นเน็ตได้แล้วไม่ต้องสมัครเน็ตเลยนะ
นั่นแหละ
วัตถุไวไฟ
ไวไฟ
เอาสำหรับคลิปนี้กัน
โอ้ มานั่งผิดคันแล้วกู
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน มันต้องหาสักอันแหละ
เอามือหลังนี้ว่าได้ขี่ต่อด่ากับรถไอ้ไฟไฟพวกไหนนี่เลย
เดี๋ยวพี่ยังไปเล่นอยู่
เล่นขี่ก็ไปเล่น อยู่ก่อนฮอดดันสั่งมาเนาะอุ้ยรถบัสจอดอยู่นั่นเนี่ยเบิดอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยบ่
มือสองพี่น้องเลย200แต่เพื่อน500ก็ต้องซื้อร้านมันเขามีเปิด
ของหายากของหายาก
โอ้โห
เขาจอดซื้อ
เขารอเรา โอ้ทุกคันเลย
ก็หวังอยู่ที่เฮาเด้อ
โอ้ แล้วผมจอดตรงไหนได้ดิ เอาไอมอดก็ยุอ้าวรถไอมอดก็ยุคือเปล่ารถไอมอดไปซื้อ
ความหวังของหมู่บ้าน
กลายเป็นความหวังของหมู่บ้านจริงเนี่ย
จ้าเอ๋ ความหวังของหมู่บ้านมาแล้ว
อย่าบอกว่าผิดเบอร์อีกนะมึงเอ้ย ไปดูน้ำนุ่มกัน โอเค ผมเนี่ยกลับไปไม่บางจาก สาธุ แล้วมันมามันเกี่ยวมันท่อกันเบิดได้ซุปเนี่ย น็อตน้ำมันเชื้อเพลิงมันที่เป็นอันเดียวกันเบิดเกี่ยวเบิดมา เขากระบอกเตียงสร้างแล้วมันเป็นร้านปั๊ม
โอ้ย
ต้องถึง แล้วรถไอ้มอดอยู่คือว่าเอารถน้อยแล่น
แค่กำลังมาหอดว่างหันนี่
โอ้เอารถใหญ่แล่นเข่าในปักธงชัยบุญละ
แค่กำลังมาหอดกับมาจอดเขามาหน่อยเดียวแล้วเจ้าก็มาพอดี
เอ้ย 200เฉพาะค่าน็อตเด้ ค่าน้ำค่าเนิ่มต่างหากเด้
น้ำต้องถาม
ว่าไม่
กดสองกด
มาเดี๋ยวบ่ทันได้แล่นไปห้องใส่แล้วมูมันแม่นลงปักไปแล้วหรือ สาธุสาธุ ได้เด้อครับผม ถ้าว่าท่านเบิ่งกันได้พ่อไอ้ไปก่อนเด้อบัดเนี่ย
ครับผมเดินทาง
ไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับ
ยังว่ารถน้อยมาก็บอกรถน้อยไปซื้ออะไรเนาะเอารถใหญ่แล่นหมุนเขาปักเขา ซื้ออะไร
ว่าก็มาฮอดเด้ ไปได้ใช้แล้วบัดนี้ เดินทาง
เดี๋ยวตัวออกเดินทางได้
คือสูงๆลงซาๆได้ไม่ได้อะไร
โอ้ย รถเต็มเลย มัน เขาให้เราออกหรือเปล่าวะ ผมไม่กล้าไปพี่ พี่ไปก่อนเลย ขอบคุณครับ มันอยากให้เขาออกแล้วเมื่อกี้แต่เพิ่นมาอยู่ไกลกว่าได้ประกล้าศไป มันเปิดหน้าหมากไว้ให้อยู่ดีนะพี่ใหญ่ใจดีนะเนี่ย
น่าหล่อ
ใหญ่ใจสปอร์ต
น่าหล่อใจหล่อ
เมื่อนั้นรถน้อยยูเทิร์นกลับมาได้ที่แหละรถหลายๆไอ้ก็ถือ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเลย
อ่า
เลี้ยวโค้งไปปั๊บจอดคาจะแล้วไปรถน้อย
ไม่ยอมเลย
รถน้อยวิ่งกันปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอ้พวกที่จอดรอเนี่ยมามองหน้าไอ้
ตั้งใจไปท้องถนน
เออใครเนี่ย
โอ้
โหเข้าใจบุญ
หน้าตาพี่ไม่ให้แต่ใจพี่ได้ว่ะเฮ้ย
ไอ้พวกจอดรอก็เอาเข้าใจบุญ
โอ้ที่พี่แกเปิดพาหมากยางระเบิด
เอายางระเบิดเหรอ
โอ้โหนึกว่าเป็นใจรอเลยนะ
อ๋อ แล้วก็หล่อเหมือนเดิมเนี่ย
อ๋อนั่นไง
คนขับรถบรรทุกใจดีทุกคน
ใจดีมากเลย เป็นห่วงเลยวันนั้นน่ะวันนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วไปปาดหน้าพี่แกแกบอกระวังตัวไว้เถอะมึงมัน แกเป็นห่วงอะ
เป็นห่วงมึง
ขนาดแบบไม่รู้จักกันเลยนะเขาเป็นห่วงเรา
ได้ มึงขับปาดบ่อยๆนะ
ได้เวลาฮีโร่
น้ำว่านที่อาบมาไม่ก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้นะ เกี่ยวกันหรือเปล่าวะ โอ้ ไปหลังมูประมาณเอาฮอดซ่าก็มูประมาณชั่วโมงนึงแหละเมื่อเนี่ย
กี่โมงแล้ว
เอ๊
เที่ยงพอดี
นึกว่าบ่เหลือผู้ใดมันคือว่าวนรถบัสกลับไปซื้อวะ ไอ้เฮาก็นึกว่าบ่เหลือไผแล้ว โอ้ย พอรถบัสเขาซ่าได้เด้มันบอก
ใช่
ของเขาต้องฟ้าไปตั้งเวทีเอา
ใช่
ไม่โดน เอาเราคิด การไกลได้นี่
เอาครบเวลาแล้วบ่
แปด
ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ เราขับรถก่อนมาเนี่ยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ